ค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบการเดินทางนะคะ เราก็มี จี พี เอส นำทางให้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ออนไลน์เราจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะรู้จักกันดีใน Google Map Waze Here We Go อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้เราจะรีวิวให้ดูในส่วนของ จี พี เอส ออฟไลน์นะคะ ซึ่งจะเป็นแอปของ Sygic ตัวที่เราใช้เป็นเวอร์ชั่น สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ดจุดสี่ นะคะ แต่เป็นแผนที่ล่าสุดนะคะอ่ะทุกครั้งที่ท่านใช้อย่าลืมกดนะคะ เพื่อระบุพิกัดตำแหน่งตัวเองนะคะ ความพิเศษของตัว Sygic นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำให้ดูอ่ะสมมุติสมมุติ เราจะไปอ่าไปไหนดีอะบางนาตราด บางนาอ่ะกรุงเทพมหานครบางนาตราดแล้วกันนะคะ เมื่อเราได้เส้นทางนะคะ รับทิศทางก่อนนะคะ เขาจะคำนวณเส้นทางให้เราว่าเราควรจะไปทางไหน เมื่อเขาคำนวณเสร็จแล้วนะคะ ตัว I คือข้อมูล คือข้อมูลของเส้นทางนะคะ เราก็ดูว่าเราจะผ่านไปจุดไหนมั่งนะคะ กล้องตรวจจับความเร็วอยู่ที่หนึ่งตัวนะคะ เส้นทางที่เราจะเดินทางไปนะคะ พอเราทราบเสร็จแล้วเราแบ็กกลับ แล้วเราเริ่มใช้งานค่ะ พอเราเริ่มใช้งานนะคะ พอเราเริ่มใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เส้นทางจะบอกหมดทุกอย่างเลย แล้วจะสื่อสารเราเป็นภาษาไทยนะคะ เขาจะมีการบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ กดเนี่ยค่ะ เครื่องหมายตกใจหรือตัว I เนี่ยขึ้นมาทีหนึ่ง กดระบุกล้องจับตรวจจับความเร็วนะคะ ให้เขาแจ้งเตือน เมื่อแจ้งเตือนเสร็จแล้ว
หลังจากเก้าร้อยเมตร ถ้าเป็นไปได้ให้กลับรถ
นะคะ เมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากรู้ว่าฐานข้อมูลของกล้องอัปเดตหรือไม่นะคะ กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งในตัว I ค่ะ แล้วกดสามขีดนะคะ สามขีดข้างบนนะคะ แล้วเราไปที่ตั้งค่าอ่าแม่ค้าอาจจะไปเร็วนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่มาติดตั้งที่ร้านแม่ค้าสอนสอนทุกข้อมูล ส่วนตัวนี้เอาไว้ให้ท่านเก็บไว้เป็น ตัดสินใจเอาไว้เป็นข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วแตะที่ตัว I ข้อมูลค่ะ ทีนี้แตะเกี่ยวกับค่ะ ท่านเห็นหรือไม่นะคะ ฐานข้อมูลของกล้องเป็นวันที่ หก เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบแปด ตอน สองทุ่ม ซึ่งณวันนี้มันปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ เราก็มาทำให้มันเป็นปัจจุบันกันนะคะ เราแตะที่ สาม ขีดนี้นะคะ แล้วบังคับเห็นไหมคะ ตึ้งอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ฐานข้อมูลตรวจจับเนี่ยเป็นวันที่ สิบ เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ อย่าถามแม่ค้านะคะว่าไปโหลดมาจากไหนนะคะ Sygic ตัวนี้มันเป็นของโรงงานนะคะ ติดมากับเครื่องตระกูลของ Px5 ทั้งหลายนะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ แล้วเส้นทางล่ะ แต่อีกครั้งหนึ่งเมื่อเราขับรถเคลื่อนตัวรถนะคะ บังคับให้ปรับปรุงข้อมูลตัวล่างนี้นะคะ มันจะสามารถปรับปรุงเส้นทางล่าสุดให้ท่าน เช่น ถนนนี้ก่อสร้างนะคะ ถนนนี้มีทางเบี่ยงทางเลี่ยงนะคะ แม่นยำแน่นอนนะคะ อ่ะ ยังไม่หมดนะคะ ท่านก็ back ออกไปเพื่อสู่หน้าตาปกติ เราจะไปบางนาตราด แต่อยากจะแวะซื้อของที่ไหนดีอะ ที่บางแสนละกัน เออ นะคะ ซื้อของฝากนะคะ เราก็กดไปที่ตัว i หนึ่งครั้ง search เลยค่ะ ไปไหนดี แวะบางแสนละกัน อ่า แตะไปหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะถามเพิ่มจุดแวะพักใช่ไหม หรือว่าจะเปลี่ยนเส้นทาง เราบอกว่าเราเพิ่ม พอเราเพิ่มเป็น B เสร็จ เส้นทางจะเปลี่ยนให้เราใหม่ อ่า เห็นไหมคะว่าเส้นทางเขาก็จะขยับให้เราว่าให้เราแวะตรงนี้นะ ออกเส้นไหนนะคะ คือเวลาเราเดินทางเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแบบมาตั้งค่าใหม่ตลอดนะคะ ได้จุดแวะแล้ว แล้วเราก็กลับเข้ามาใหม่ เห็นไหมคะ เราก็มีจุด A จุด B นะคะ หรือเราจะเพิ่มอีกก็เป็นจุด C ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็แสดงให้ถือให้ดูถึงว่าถนนเส้นนี้ขับได้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ท่านอย่าเกินนี้นะคะ ประมาณนั้น ตัวที่เป็นสีเทาก็คือเป็นความเร็วของรถของท่านนะคะ ง่ายๆเลยแค่นี้เองค่ะ การใช้งาน จี พี เอส แบบออฟไลน์นะคะ หรือท่านจะลงชื่อเข้าใช้ให้เป็นออนไลน์นะคะ รับข้อมูลแจ้งเตือนจากเพื่อนร่วมทางนะคะ ท่านก็นี่ค่ะ เข้าสู่ระบบนะคะ ท่านก็จะได้รับเตือนข้อมูลจากเพื่อนร่วมทางคล้ายๆ Google Map เลยนะคะ เขาก็จะบอกท่านได้ว่า ณ ตอนนี้ติดช่วงไหนนะคะ ช่วงไหนเกิดอุบัติเหตุจากคนใช้งานกลุ่มของ Sygic ด้วยกันนะคะ ง่ายๆเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบเดินทางนะคะ อ่ะ แม่ค้าบอกแม่ค้าออก แม่ค้าออก ส่วน Google Map นะคะ Google Map ก็คงไม่ต้องเปิดอะไรมาก เพราะว่าลูกค้าก็จะรู้กันดีอยู่แล้ว นี่เห็นไหมคะ พิกัดแม่นไม่แม่นนะคะ ก็ ดี พี ประดับยนต์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เรารีวิวกันในบ้าน ซึ่งสัญญาณ จี พี เอส ก็จะอ่อนหน่อยแหละ เพราะว่าเสายังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ จากนั้นนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ยังสามารถเล่นซ้อนหน้าจอได้ด้วย เออ เราไปดูวิธีการเล่นซ้อนหน้าจอนะคะ คลิกค้างแล้วลากออกมาให้สุด แน่นะคะ เราก็เล่นไปแล้วเราก็ใช้ Google Map ไป
Take your rightful place as king. We're getting close now.
Oh yeah, close to what? Dying of thirst? There's no way Atlanteans were this far inland. Check this place out.
This is badass!
It's real.
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลขสามเข้าสู่บางละมุงเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง
Nothing.
น่าเห็นไหม คะ
Of course it's not working. It's been sitting here for
อ่ะแม่ค้าปิดเสียงนิดนึง เห็นไหมคะว่าเขาสามารถเล่นซ้อนกันสองหน้าจอได้ แย่งกันพูดได้นะคะ แบ่งกันพูดได้ ถ้าเมื่อท่านเข้าสู่เกียร์ถอยนะคะ มันจะเลือกช่องใดช่องหนึ่งเท่านั้น จะไม่ใช่เกียร์ถอยเต็มเต็มจอนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งจอเล่นนะคะ ถ้าท่านบอกว่าเอาล่ะ เราดูแค่นี้ เราอยากจะใช้ตัว YouTube ให้ให้ยาวขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นหนังเนาะ เราอยากดูเส้นทางไม่อยากดูแล้วเราผลักเลยค่ะ กดตรงนี้นะคะ ค้างแล้วผลักออกเลย YouTube ก็จะเต็มหน้าจอเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ ภาพคมชัดมากนะคะ ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ ไหมคะ ลด ลดแสงของจอให้ ลดแสงของจอมือถือให้ลงนะคะ จะได้เห็นนะคะ อ่า เปิดเสียงให้นะคะ
Journey beyond the edge of the world to the hidden sea. In the wrong hands, it would bring destruction. But in the hands of the true heir,
เป็นไงคะ ให้อารมณ์เหมือนเราอยู่ในโรงหนังเลยนะคะ ให้อารมณ์เหมือนเราอยู่ในโรงหนังเลย สำหรับหน้าจอนะคะ ธีมหน้าจอนะคะ ที่เป็น launcher ต่างๆ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถใส่รูปเรา รูปลูก รูปแฟน เข้าไปเป็น เป็น background หน้าจออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับปิดจอในขณะที่ฟังเพลง อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า มีหน้าต่างนะคะ ในการเปิดปิด เราเปิดเพลงดีกว่าเนาะรถไฟ นี่มันการ์ตูนลูกนะคะ <laughs> อ่ะ ลองดูนะคะ อันนี้นะคะ เมื่อท่านอยู่ YouTube แล้วอยากปิดหน้าจอนะคะ อ่า สามารถปิดหน้าจอแล้วเปิดเพลงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เปิดก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้คำสั่งเสียงดู โอเค Google เดี๋ยวนะคะ สักครู่ อ่ะ ลบออกให้หมดก่อน โอเค Google วันนี้ฉันสวยไหม โอเค Google วันนี้ฝนจะตกไหม
ไม่มีฝนตกในแหลมฉบังนะคะ อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ Google โอเค Google โอเค Google นำทางไปโรบินสันศรีราชาให้หน่อย
โอเคค่ะ โรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์ มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลขสามเข้าสู่บางละมุงเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง
โอเค Google หาปั๊มน้ำมันใกล้ๆให้หน่อย
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับหาปั๊มน้ำมันใกล้ๆให้หน่อยตามเส้นทางของคุณ
โอเค Google มีร้านอาหารอร่อยๆไหม
ไม่แน่ใจว่าจะช่วยเรื่อง มีร้านอาหารอร่อยอร่อยไหมได้อย่างไร สำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถพูดได้ ให้เปิดไมโครโฟนและพูดว่า เฮลป์
โอเค Google โอเค Google หาร้านอาหารใกล้ๆให้หน่อย
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับหาร้านอาหารใกล้ๆให้หน่อยตามเส้นทางของคุณ
โอเค Google โรบินสันรถติดไหม
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับโรบินสันรถติดไหมตามเส้นทางของคุณ
<laughs> เป็นไงคะ บางทีขับรถคนเดียวอาจจะเหงา เราก็มีเพื่อนคุยได้นะคะ เราก็มีเพื่อนคุยแบบนี้ได้นะคะ เมื่อเรานะคะสามารถกลับไปหน้าอื่นโดยที่ จี พี เอส ยังทำงานเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากลากให้ใหญ่ก็กดมันขึ้นมาทีหนึ่งนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะแม่ค้ารีวิวเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจน เนื่องจากห้องมันกว้างนะคะ ห้องมันกว้างเสียงเยอะนะคะ เสียงที่มันเล็ดลอดขึ้นมาเยอะ มันก็จะรับคำสั่งไม่ค่อยได้เต็มที่ แต่อยู่ในรถนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปุ่ม ปุ่มที่เป็นรูปคนพูดในรถนะคะ สามารถลิงก์กับตัวไมโครโฟนของเจ้าตัว Px5 นี้ได้นะคะ แล้วกดเพื่อสั่งงานได้เลย บางทีไม่ต้องรอโอเค Google เข้ามาก็ได้นะคะ โอเค Google อยากรวยต้องทำยังไง <laughs> เห็นไหมคะ ทำยังไงให้รวยรู้ด้วยนะคะ โอเค Google วันนี้ฉันสวยไหม โอเค Google เปิดหนังผีใน YouTube ให้ฟังให้ดูหน่อย
กำลังเปิดหนังผีในยูทูบให้ฟังในยูทูบนะคะ
นะคะ เหงาเหงาไม่มีอะไรทำก็เล่นกับเขาได้ค่ะ Google Assistant
ช่วงหลอนกว่านี้มีอีกไหม สำหรับช่วงนี้นะครับ
เป็นไงคะ
เราจะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆซึ่งประสบการณ์
เขาสามารถเปิดหนังผีให้เราดูได้เลยนะคะ สามารถทำอย่างที่เราต้องการได้ ถ้าคำสั่งคุณถูกต้องเขาจะเปิดทุกแอปให้คุณนะคะ แต่ถ้าคำสั่งคุณผิดพลาดนะคะ เขาก็จะเข้า Google Search ให้นะคะ สำหรับให้คุณเลือกนะคะ ว่าคุณจะดูอะไรนะคะ สำหรับท่านที่ติดติดจังทีวีละครออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะคะ เวลาติดข่าวนะคะ เวลาอยู่บนท้องถนนท่านก็สามารถเปิดลุกทีวีขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ เปิดลุกทีวีขึ้นมาได้แบบนี้ สามารถเลือกดูได้ทุกช่องนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นย้อนหลังนะคะ วาไรตี้ เกมโชว์ เพลงข่าวต่างๆนะคะ ณ เวลานี้เราจะดูช่องเจ็ด ไม่ต้องรอสัญญาณทีวีดิจิตงดิจิตอลนะคะ นี่เลยออนไลน์ชัดๆ มีทุกที่ดูได้ทุกส่วนของประเทศไทยที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่า เพียงแค่ท่านมีเน็ตมันก็จะดูได้เลย เห็นไหมคะ ภาพและเสียงตรงกันนะคะ ภาพก็คมชัดนะคะ ไม่ต้องเดาว่าท่านนี้คือใครนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะ เจ้าตัว Px5 นะคะ รองรับ เอ วี in เอ วี out Subwoofer เอฟ แอล เอฟ อาร์ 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 แอล นะคะ รองรับกล้องถอย จอเพดานอะไรพวกนี้รองรับได้ทั่วไปนะคะ control พวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยเหมือนกับเครื่องเล่นทั่วไปของท่าน ไม่รองรับอย่างเดียวคือแผ่น ดี วี ดี แต่ถ้าท่านอยากเล่นแผ่น ดี วี ดี เจ้าตัว Px5 มีถึง สาม สล็อต ยู เอส บี ท่านสามารถซื้อกล่อง ดี วี ดี นะคะ ที่ใช้กับพวกระบบ Android มาใช้งานได้นะคะ เพิ่มเติมอุปกรณ์เข้าไปไปได้นะคะ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดวัดลมยาง ตัวของ โอ ดี บี Talk นะคะ ตัวนี้เรามีโปรแกรมให้นะคะ โปรแกรมที่มากับเครื่องเรามีให้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการต่ออุปกรณ์พ่วงนะคะ แล้วท่านก็ยังสามารถใช้พวก อขอเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ท่านยังสามารถใช้เมาส์แบบนี้ได้เห็นไหมคะ เอานี่ดีกว่า อ่ะนะคะท่านสามารถใช้เมาส์ได้อย่างนี้นะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ท่านยังสามารถเลือกได้ เลือกดูปฏิทินได้นะคะ แบ็คที่จะออกได้นะคะ กดโฮมได้นะคะ กดแมปในนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ กดดูวิดีโอได้นะคะ ใช้แบบเป็นเมาส์อย่างนี้เห็นไหมคะ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะ แต่ตัวนี้ถ้าท่านอยากมีแป้นพิมพ์อย่างนี้ก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ตัวแอปลงนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่ค้ามาสอนอีกทีนึงนะคะ เพราะมันเยอะไปคลิปมันยาวไปแล้วเดี๋ยวท่านจะดูไม่หมดกันนะคะ ท่านจะดูไม่หมดกัน อาจจะใช้ยากนิดนึงนะคะ บังคับเมาส์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันเห็นผ่านหน้าจอไหมเอ่ย นี่เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาว่ากันเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ ร่วมอุปกรณ์เสริมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ท่านใดที่สนใจตัว Px5 งานจาก เจ ที นี้นะคะ นี่นะคะ Ram สี่ ROM สามสิบสอง แปด core บวก DSP Built-in เข้าไป หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อแม่ค้าได้นะคะ ผ่านเฟซนะคะ Facebook ที่ชื่อว่า ดี พี ประดับยนต์ หรือจะเป็น Line แอดที่แม่ค้าลงไว้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมนะคะท่านใดที่เข้ามาชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ กด Subscribe ไว้นะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆ ลูกค้าจะได้ได้ดูกันนะคะ เผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกหรือท่านที่ใช้เครื่องอยู่แล้ว จะได้รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง เราก็จะพยายามค้นหาแอปใหม่ๆ หรือว่าการใช้งานใหม่ๆ มานำเสนอกันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ